Action
หูที่นี่หอยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
พี่พาทำอะไรครับ
กำลังเก็บ ภาพหอยเล็กหอยใหญ่ครับ มีหลายขนาดนะหอย
นายหอยใหญ่นายหอยใหญ่
หอยใหญ่นะหอยที่นี่ใหญ่อย่างนี้นะ
หอยใหญ่ใหญ่ หอยดำไหมหอยดำหอยดำ
ดำมากครับมันเป็นหอยที่แบบ
อันนี้หอยขาว
หอยขาวครับ
อันนี้หอยอะไร
ไอหอยกึ่งขาวกึ่งดำครับ
นี่หอยของคนใต้นะหอยใต้ไหมนี่ น่ารักเนี่ยนะพี่พาด มือกล้องนะครับ
มือกล้องครับ
ครับ เรือก็จะไปแล้วแต่เราอยู่นี่แหละถึงบ้านแล้ว